สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนปิยบุตรศึกษากร สอนโดยคุณครูวรรณภารอดสั้น หรือว่าครูเฟิร์นนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะ ก็คือเรื่องที่ 2 ค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ค่ะ ซึ่งยังอยู่ในบทเดิมนะคะ ก็คือบทที่ 2 การดำรงชีวิตของสัตว์ค่ะ หนังสือเรียนที่จะใช้เรียนกันในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือหน้าที่ 91 ถึงหน้าที่ 92 ค่ะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียน เรียนควบคู่ไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ ส่วนแบบบันทึกกิจกรรมนะคะ จะใช้ในหน้าที่ 86 ค่ะ สำหรับรายละเอียดของกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนอ่านเนื้อหาในหน้าที่ 91 และ 92 นะคะ ซึ่งก่อนนักเรียนจะอ่านนะคะครูจะให้นักเรียนคิดก่อนอ่าน โดยมีคำถามนะคะว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์เป็นอย่างไร ซึ่งนักเรียนสามารถตอบคำถามในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่ 86 ได้เลยค่ะ หากนักเรียนคนใดไม่สะดวกในการเปิดหนังสือเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ หากคุณครูเปิดเร็วเกินไปนะคะ นักเรียนก็สามารถกดหยุดไว้ก่อนได้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ นักเรียนอ่านจบกันแล้วใช่ไหมเอ่ย ซึ่งจากเรื่องที่อ่านนะคะ จะพบว่านะคะข้าวตูเนี่ยได้ไปรับเลี้ยงลูกสุนัขไว้ใช่ไหมคะ แล้วคุณครูอยากถามนักเรียนว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ยนักเรียนคิดว่าสุนัขเนี่ยยังคงตัวเล็กเหมือนเดิมไหมคะ ไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะเมื่อระยะเวลาผ่านไป สุนัขจะตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ และเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ หรือว่าตัวโตเต็มวัยแล้วนะคะ สุนัขก็จะสามารถสืบพันธุ์ได้ค่ะ ดังนั้นนักเรียนสังเกตได้ไหมคะว่า การที่สุนัขใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราเรียกอีกอย่างว่าอะไรคะ นั่นก็คือสุนัขมีการ เจริญเติบโตนั่นเองค่ะ เอ๊ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะข้าวตูนำอะไรมาให้ลูกสุนัขเอ่ย
อ๋อ ในมือของข้าวตูน่าจะเป็นอาหารของสุนัขนะคะ และตรงนั้นมีชามอาหารและชามใส่น้ำด้วย ข้าวตูคงเตรียมไว้ให้สุนัขค่ะ
นักเรียนคิดว่าทำไมข้าวตูต้องเตรียมอาหารและน้ำให้สุนัขคะ ตอบกันได้ไหมคะ ต้องตอบกันได้แน่นอนใช่ไหมคะ เพราะเราได้เรียนมาแล้วว่า สิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิตของสัตว์ มีทั้งอาหาร น้ำ และอีกอย่างคืออะไรนะ
อากาศค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ข้าวตูเลยต้องเตรียมทั้งอาหารและน้ำให้กับสุนัข และข้าวตูได้สร้างบ้านให้สุนัขให้อยู่ในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทสะดวกด้วยค่ะ
และเมื่อสุนัขตัวเต็มวัย มันก็จะมีการโตขึ้นจนมันสามารถสืบพันธุ์ได้นะคะ ซึ่งเมื่อมันสืบพันธุ์ได้แสดงว่าตัวเมียก็จะสามารถคลอดลูกออกมาเป็นลูกสุนัขนั่นเองค่ะ จากนั้นลูกสุนัขก็จะเจริญเติบโตจนสามารถสืบพันธุ์ได้ และก็จะสืบพันธุ์อย่างนี้กันไปเรื่อยๆนะคะ วนเวียนเป็นแบบรูปคงที่ซ้ำเดิมอย่างต่อเนื่องนะคะดังนั้นเราเรียกรูปแบบนี้ว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่านอกจากสุนัขแล้ว สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นยังมีการเจริญเติบโต หรือมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกับลูกสุนัขไหมเอ่ย เดี๋ยวนะคะ เราจะมาเรียนกันต่อในคลิปถัดไปนะคะ ก่อนอื่นวันนี้นะคะ คุณครูขอสรุปกิจกรรมที่เราได้เรียนกันในวันนี้กันก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ในขณะที่สัตว์เจริญเติบโต สัตว์จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะ โดยสัตว์ที่เจริญเติบโตจนเป็นตัวเต็มวัย จะสืบพันธุ์และมีลูก เมื่อลูกเจริญเติบโตจนเป็นตัวเต็มวัย ก็จะสืบพันธุ์และมีลูกต่อไปได้อีก หมุนเวียนเป็นแบบรูปคงที่ซ้ำเดิมอย่างต่อเนื่อง เป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองค่ะ
จากกิจกรรมที่ได้ทำกันไปในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเปิดแบบบันทึกกิจกรรมในหน้าที่ 86 ค่ะ ตอบคำถามในรู้หรือยัง ในคำถามที่ว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์เป็นอย่างไร ตกลงวัฏจักรชีวิตของสัตว์เป็นอย่างไรคะ นักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย ซึ่งวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ จากที่เราได้เรียนกันมานะคะ ก็คือเมื่อสัตว์เนี่ยเจริญเติบโตขึ้นจนเป็นตัวเต็มวัย จะมีการสืบพันธุ์จนมีลูกนะคะและเมื่อลูกนะคะเจริญเติบโตจนเป็นตัวเต็มวัยก็พร้อมที่จะสืบพันธุ์และมีลูกต่อไปอีกนะคะ หมุนเวียนเป็นแบบรูปคงที่ซ้ำเดิมอย่างต่อเนื่องนะคะ เราเรียกอีกอย่างนึงเลยค่ะว่าวัฏจักรชีวิตนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะครูขอฝากแบบบันทึกกิจกรรมในหน้าที่ 86 นะคะ อยากให้นักเรียนทำในส่วนของรู้หรือยังเพียงอย่างเดียวนะคะ หากนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนคลิปวิดีโอกลับไปได้เลยนะคะ และคลิปวิดีโอต่อไปเราจะมาทำกิจกรรมกันในเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์เป็นอย่างไรกันต่อค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย